คลิป ชุดงานติดตั้งนะครับ ชุดใบมีดดันดินหน้า เจ พี นะครับ ติดกับรถไถเก่าญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้ช่างต้นมา ประกอบและสร้างงานสดให้ถึงที่บ้านเลยนะครับ โดยพี่เปียกนะครับ คูคตปทุมธานีครับ อันนี้มาเป็นรถไถในเมืองนะครับอันนี้ พี่แกอยากได้ feel ของ อารมณ์แบบลุยๆหน่อย จะได้รถไถมายังไม่ได้ติดใบดันนะครับ ก็ติดต่อให้ช่างต้นมา จัดสร้างให้นะครับ อันนี้ก็มาจัดตั้งสร้างให้ถึงในหมู่บ้านจัดสรรเลยนะครับ ครับนี่แกติดตั้งเสร็จแกก็ทดสอบแล้ว ครับ เดี๋ยวจะมีคลิปหนึ่งนะครับ เราไปทดสอบการทำงานกัน อันนี้ทดสอบ การวิ่งการทำงานของระบบไฮดรอลิกก่อน นะครับ ท่านใดนะครับ มีรถไถเก่าญี่ปุ่นนะครับ ที่ยังไม่มีใบดันนะครับ นึกถึงช่างต้นได้เลยนะครับ พูดคุยสอบถามราคา งานติดตั้งกันก่อนนะครับ ช่างต้นทำได้ ช่างต้นไปให้เลยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวไปแล้ว ขอบคุณมากครับพี่เปียกครับครับ